สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง SupDECH ครับ วันนี้แมนจะมาทำ What's in my bag นะครับ ว่าปกติแล้วแมนพกอะไรไว้ในกระเป๋าบ้าง นี่คือสภาพจริงๆของจริง ไม่มีการตกแต่งไม่มีการเอาของเข้าของออกเลย เพราะว่า ก็สภาพตามนี้ครับ ต้องบอกคนที่ยังไม่ทราบนะครับว่าปกติแล้วแมนเปิดร้านกาแฟอยู่ที่หน้าบ้าน ฉะนั้นก็จะไม่ค่อยได้ออกไปไหน ของในเนี้ยมันจะไม่ค่อยได้มีการแบบจัดสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ต้องถือกระเป๋าออกจากบ้านบ่อยมากนัก แต่ว่าปกติแล้วของมันก็มีเท่านี้ แล้วก็แมนก็เพิ่งออกไปห้างมาของก็มีเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละอย่างเลยกันว่า มีอะไรที่จำเป็นแล้วก็มีอะไรที่ไม่จำเป็นแล้วก็เอาออกไปเลยก็ได้ครับ อันแรกครับเป็น AirPods นะครับแมนใช้เป็นรุ่นเจนแรกเลย อันนี้ใช้คู่กับมือถือ iPhone 11 ที่แมนใช้อยู่ ใช้มาสักพักแล้วก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ถ่ายคลิปนี้ด้วย อย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์อันนี้เป็นแบบฉีดนะครับ ก็ ยาพารา มียาพาราด้วย น่าจะเป็นช่วงโควิดเนี่ยแหละ แล้วก็ไปฉีดวัคซีนเราก็เลยต้องแบบว่า พกไว้นะครับ เพราะว่าแมนอะมีเอฟเฟกต์กับวัคซีนค่อนข้างรุนแรงประมาณนึงเลย ฉะนั้นต้องมีพาราเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเป็นอันนี้จริงๆมันเป็นกระเป๋าใส่ที่ชาร์จนะครับเดี๋ยวไปทำให้ดู อันนี้คือที่ชาร์จของแมนนะครับแล้วก็จะม้วนๆ แล้วก็เก็บเข้าไปในที่เก็บอันนี้จริงๆมันใช้สำหรับใส่เก็บหูฟัง หรือว่าจริงๆเอามาใส่ที่ชาร์จก็ได้ แล้วก็เก็บแบบนี้ สายเรามันจะได้มีอายุยืนนานมากขึ้น เพราะว่าสาย iPhone ราคาก็ไม่ถูกเลยเนาะ เก็บไว้อันนี้ก็เรียบร้อยดี ไม่พันกระเป๋า และที่สำคัญก็สามารถทำให้สายชาร์จอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นครับ ต่อมาก็จะเป็น แว่นนะครับ อันนี้สุ่มนะ หรือต้องหลับตาแล้วก็ลง ดีกว่าไหม หลับตา เดี๋ยวถัดไปหลับตาเลย อันนี้จะเป็นแว่นนะครับ ตัวกรอบแว่นแมนซื้อที่แว่นตาเมโทรที่ฟิวเจอร์ แต่ว่าตัวเลนเนี่ยแมนไปตัดที่รังสิตการแว่น ก็คือเป็นการใช้กรอบเดิมแล้วก็ใช้เลนใหม่ เนื่องจากค่าสายตาแมนอะเปลี่ยนไปเยอะมาก อันนี้แมนตัดตั้งแต่สมัยแมนเรียนอยู่ปี2ปี1นะครับ ตั้งแต่สมัยปี1จบมาตอนนี้ก็3ปีแล้วก็ กรอบแว่นอันนี้7ปีนะครับ สภาพยังดีอยู่มากๆ อันนี้มันจะเป็นทรงแว่นแบบสวครับ แต่ว่าแมนว่ามันดูวินเทจดีแล้วก็เอามาใช้ ก็ น่าจะดูโอเคอยู่เหมือนกัน พอใส่ออกมามันก็จะเป็นแนวๆนี้ครับ มันก็จะมีความวินเทจ แล้วก็บางคนอาจจะมองว่า เอ้ย ดูแบบดูแก่หรือเปล่า แต่ว่าแมนค่อนข้างชอบนะ แล้วเวลาใส่ก็รู้สึกว่า แบบเสริมบุคลิกอะครับ ไม่ได้ทำให้แบบบุคลิกเราดูแบบแย่กว่าเดิม เป็นทรงแว่นที่แมนชอบมาก ข้างล่างมันจะไม่มีกรอบนะครับ มันจะมีแต่ข้างบน แล้วเขาก็เอาเลนไปทากาว แล้วมันก็จะได้ทรงแว่นประมาณนี้เลย โอเคครับผม อันถัดไปต้องหลับตาแล้วก็ล้วงได้แล้ว อันนี้คือลิปนะครับ เป็นลิปของ Oriental Vincent อันนี้ซื้อมาแบบยาวนานมากแล้ว ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าของ Oriental ไม่ค่อยได้ให้ความชุ่มชื้นเท่าไหร่ ก็เหมือนใช้ให้มัน หมดๆนะ ก็จะปิดกล้องกันก็ตอนนี้แหละ อันต่อมานะครับ เราแอบมองอ่ะ อันต่อมานะครับก็จะเป็นลูกอม โบตันยาสีฟันคอลเกต อันนี้เป็นของฮอสีแดง ใครๆก็ชอบนะรสแตงโม ไปไวๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ใส่หูฟัง แมนมี AirPods แล้ว แต่ว่าบางทีแมนก็ชอบใส่แบบ in-ear แบบเนี้ย ยัดหูไปแล้วเราจะได้ไม่ต้องรับรบกวนเสียงด้านนอกเลย เพราะแมนชอบฟังให้มันแบบตึบตึบตึบนะครับ ต่อมาจะเป็นเจลแอลกอฮอล์อันนี้ ได้มาครับ ของ Palmolive ประมาณนี้ กลิ่นแบบว่า เป็นเลมอนที่หอมมาก แล้วก็กลิ่นสะอาดเหมือนเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆนะครับ อันนี้แนะนำนะ เป็นแบบเจล ถ้าใครชอบแบบเจลไม่ได้ชอบสเปรย์ก็อันนี้ work เลย ออกมาจะเป็นคอนซีลเลอร์ ของ Fit Me เบอร์ 25 นะครับ อันนี้เอาไว้ทาพวกรอยดำต่างๆ บางทีเรารู้สึกว่ามันเข้มเกินไป เล็กๆน้อยๆก็เติมระหว่างวันได้ ปกติแมนจะไม่พกเครื่องสำอางออกจากบ้านเท่าไหร่ แล้วก็ต่อมานะครับ มีสมุดแมนชอบจด ชอบเขียนเวลาคิดอะไรได้ แมนก็จะจด ใส่กับปากกา อันนี้เป็นปากกาลาย ตัวสนูปปี้ เวลาคิดอะไรออก เวลาคิดงาน คิดคอนเทนต์ เรื่องยอดขายหรือคำนวณอะไรก็แล้วแต่แมนจะใช้เขียนในนี้เอานะครับ เพราะว่าแมนยังชอบการเขียน เรารู้สึกว่าไอเดีย เราอะ จะออกมาได้ดีสุดก็คือตอนที่เราเขียนใส่กระดาษมากกว่าทำในคอม ในคอมแมนก็ใช้ แต่ว่าอันนี้คือเป็นผุดไอเดียแรกเลยอะเรารู้สึกว่าเราเขียนออกมา มันจะแบบออกมาได้มากที่สุด ต่อมาครับผม อันนี้บัญชีแมนเพิ่งไปเปิดมาของ กสิกรไทยแล้วก็ TTB นะครับ ก็มี <laughs> ไม่ได้ใช้เองนะ คือมีเพื่อนเอาของมาฝากไปให้ในกระเป๋านะครับ ต่อมาจะเป็นยาดมของวาเป็กนะครับ ชอบดมของวาเป็กมาก แมนว่ามันหอม หอมสดชื่นแบบที่เราชอบ ก็มี2อันนะครับ คือของลดน้อยลงไปเยอะมากเลยครับ พูดถึงเราก็พกของเยอะเหมือนกันนะ เราออกจะเป็นของแนวไร้สาระเหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัว เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวมือถือ แล้วก็เอาไว้ถ่าย เขาเรียกว่าไงบลูทูธชัตเตอร์บลูทูธก็คือเราเอาไว้ถ่าย รูปตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่าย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 แล้ว แชะแชะแชะอะไรอย่างนี้ได้อยู่ครับสำหรับเวลาเราไปคนเดียวอยู่คนเดียว อันนี้เป็นกุญแจบ้านยี่ห้อเดวี่ซื้อมาจากในแบบงานเซลล์ของเซ็นทรัลน่าจะประมาณ100ก็คือมันก็จะเป็นซิปเก็บเรียบร้อยแบบนี้ เคยไหมครับพวงกุญแจพันของในกระเป๋า เคยไหมครับ ยิ่งมีพวงกุญแจตุ๊กตาต่างๆ ที่แบบพ่อแม่กลัวเราหาไม่เจอเขาเลยเอามาห้อยให้ฉะนั้นแมนก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นที่เก็บแบบนี้แล้วชีวิตมันดีขึ้นเลยคือ มันก็เหมือนเป็นแค่ของชิ้นชิ้นหนึ่งแล้วมันก็ไม่พันกับอะไรเลย เวลาใช้ก็เปิดซิปออกมา เปิดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอที่ห้อย ต่างๆว่า มีกุญแจอะไรบ้างครับ ในชีวิตนี้ก็ใส่เข้าไป พลาสเตอร์ติดแผล อันนี้จะเป็นน้ำหอมที่แมนซื้อมาจากใน Shopee ราคาน่าจะแบบ9 บาทอะไรประมาณนี้ครับ ซื้อมามันจะเป็นน้ำหอมแบบ ขอวางแป๊บนึง แล้วมันจะเป็นน้ำหอมที่ให้เราดึงขึ้นมา ปึ้ม เสร็จแล้วเราก็เอามาทาตามแขน แล้วก็ถูถู ถูถูถู เอาจริงๆน้ำหอมกลิ่นดีนะครับ แต่เรื่องความติดทนก็ตามราคานะครับ เจอลิป อันนี้เป็นของคลินิก มันจะเป็นตัว Moisturizer Lips นะครับ อันนี้จริงๆอ่ะมันใช้มาสก์ตอนกลางคืน แต่ว่า คือเราปากแห้งมาก บางทีเราก็ไปใช้ตอนออกอยู่ข้างนอกนะครับอ๋อลืมนะครับ ด้านนอกตัวนี้มีแมสอันแรก ช่องด้านบน ไม่มีแล้วนะครับ ช่องนี้ก็ ไม่มี ช่องด้านนี้ก็ไม่มี ช่องนี้ อันนี้เจอของเพื่อนฝากไว้อีกแล้วด้านนี้ก็ไม่มีแล้วนะ แล้วก็ด้านนี้มีกระดาษเป็นรายการจดที่แมนไปซื้อของสต็อกที่แมคโครนะว่าต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่แมนซ่อนไว้ในกระเป๋าใบนี้ทีนึงก็คือจะเป็นกระเป๋าใบเล็กใบนี้นะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าของ CCOO นะครับ มีคนซื้อให้นะครับ ใบเนี้ยก็คือ ห้อยที่ ได้ครับ แมนอะชอบที่จะเอากระเป๋า แบบเนี้ยเอามาไว้อีกทีหนึ่งเพราะแมนรู้สึกว่า คือบางทีใบเนี้ยมันใหญ่ไป สำหรับแมนบางทีเราก็จะแบบอยากได้แค่กระเป๋าใบเล็กๆเนี้ยลงไปซื้อกาแฟไปซื้อของเล็กๆน้อยๆอันนี้คือจะเป็นของแบบจำเป็นจริงๆที่ ต้องมีนะครับ ปกติแมนออกไปทำธุระบางทีแมนก็ใบนี้จริงๆมันจบแล้วแหละ ในนี้มีอะไรบ้างมันก็ต้องเป็นของสำคัญมากๆนะครับ อันนี้เป็นของ CCOO ราคาไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้มีบัตรประชาชน พอดีใช้ตอนอยู่ธนาคาร แล้วก็มีลิป อันนี้เป็นของ Dior นะครับ เป็นลิปโกก็คือปากแห้งแล้วก็รู้สึกว่า ต้องการความชุ่มชื้นจำนวนมากนะครับ สีคือมันก็จะหวานแหววไม่ค่อยเหมาะกับผู้ชายเท่าไหร่ แต่ปกติเราก็ไม่ได้เอาออกมาแบบทา มันจะเป็นสีแบบอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาทาออกมา มันจะไม่มีสีเลย เนี่ยมัน อันนี้ครับ ทา เป็นแบบ มันๆแล้วก็มีสีชมพูอ่อนๆขึ้นมาเท่านั้นมันไม่ได้มีสีแดงอะไรจัดเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นก็ให้ความชื้นโอเคเลย ฉะนั้นก็แนะนำเหมือนกันนะ ถ้าใคร อยากใช้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกุญแจรถนะครับ กุญแจรถอะแมนใส่ซองอย่างนี้ทีนึง เพราะว่าเป็นคนค่อนข้างหวงของ นั้นก็ซองอันนี้ซื้อมาจาก OTOP เป็นหนังแท้ ราคา100 บาท ข้างในแมนก็จะใส่กุญแจรถไว้ ไม่อยากให้ตัวกุญแจมันเป็นรอย แล้วก็ใส่อย่างนี้มันก็ดูเรียบร้อยดี แล้วก็บางทีก็มีการเอาตังเอาอะไรเงี้ยใส่เข้าไป เข้าใจ feel ใช่ไหม แบบขับรถไปแล้วก็จอดเสร็จแล้วปุ๊บ มีตังอะทำไงดี มีตังมีเหรียญ ก็ยัดเข้าไปในนี้ได้ แล้วก็ลงไปซื้อของได้เลย ก็จะมีกุญแจแมนขับเป็น Honda City นะครับ แล้วก็จะมีซองปกติก็คือมันจะถูกพันไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าแมนกลัวมันเป็นรอยไง แมนก็เอามาพันไว้ ถามว่าเฮ้ยแล้วเวลาเปิดรถคุณทำยังไง รุ่นใหม่เขาเป็นกันหมดแล้วแหละ ก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องหยิบกุญแจออกมาเลย สามารถที่จะสอดมือแล้วก็เปิดรถได้ อันนี้เป็นของสำคัญ อันนี้ขยะไม่มีอะไรนะครับ ในนี้ อ๋อ อันนี้จะเป็นเอกสารที่แมนไปเปิดตัวบัญชีมานะครับ เขาให้ดูพวกดอกบวงดอกเบี้ย ของชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือกระเป๋าหลุยส์วิตตองนะครับหลุยส์วิตตองที่แมนมี unbox ไปก่อนหน้านี้ ฝากทุกคนกลับไปดูได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ อันนี้แมนใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่แน่ใจอะว่ากี่เดือนยังไม่ถึงปีแต่ว่าเกือบปีหนึ่งแล้วแหละ กลิ่นยังเป็นกลิ่นหนังหอมๆอยู่เลยนะครับ จากประสบการณ์ใช้งานคือด้วยความที่เราไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก ฉะนั้นแล้วกระเป๋าตังค์มันก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่ในการใช้ รวมไปถึงปกติเราก็โอนตังค์อะผ่านมือถือนะครับ เราแมนไม่ค่อยพกเงินสดเท่าไหร่ ไม่มีตังค์นะครับ จริงๆแล้วอ่ะก็บัตรมันก็ประมาณนี้ครับ คือไม่มีตังค์เลยสักบาทจริงๆนะครับ เพราะว่าชอบโอน คือบางทีมันจะมีคนดราม่าประมาณว่ามีตังค์ซื้อกระเป๋าแต่ว่าไม่มีตังค์อยู่ข้างใน คือโทษนะครับ คุณไม่มีมือถือกันเหรอ คุณโอนเงินกันไม่เป็นใช่ไหม นะครับ แล้วก็มันเป็นความสุขของเราที่ซื้อแล้วกระเป๋าใบนี้ไม่ได้จะใช้ เดือนเดียวทิ้งวันเดียวทิ้งนะครับ อันนี้คือกะว่าใช้ยาวๆแบบเป็น10 ปีเลย 10-20 ปีเลย อันนี้ก็บัตรกรมธรรม์ ของประกันชีวิตนะครับ แล้วก็จะมีบัตร Blue Card อันนี้จะเป็นข้อมูลการฉีดวัคซีน เผื่อเวลาไปตลาดหรือไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้มีข้อมูลการฉีดวัคซีนว่าตอนนี้แมนฉีดไปทั้งหมดกี่เข็มแล้วนะครับ อันนี้เป็นบัตรสตาร์บัคเป็นของกำนันที่ได้มาคือมันจะมีเงินอยู่ในนั้น ก็คือเดี๋ยวใช้หมดก็คือทิ้งนะครับ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้กินไม่ <laughs> คิดว่าไม่ค่อยมีตังค์กินเท่าไหร่ แล้วก็มีบัตรเขาเรียกนะ บัตรใบขับขี่อยู่ด้านนี้ แล้วก็ใบขับอ๋อบัตรประชาชน ประชาชนแมนก็ใส่ด้านหนึ่ง แล้วก็จะมีพวกบัตรเครดิต บัตรเดบิตเอาไว้กดเงิน ก็มีแค่ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับ What's in my bag ต้องบอกก่อนว่า เอาจริงๆนะ ของก็เยอะกว่าที่แมนคิดนะ แล้วก็มีของไม่ค่อยมีความจำเป็นอะหลายชิ้นเลย คือไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรสำคัญอะไรมีความจำเป็น เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าคุณอะใช้หรือเปล่า เราเอาไปในกระเป๋าว่าเราใช้หรือเปล่า ถ้าเราใช้ก็คือมันจำเป็น ยังไงวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย